เรามาออกกำลังกาย 10 นาทีกันนะคะ 10 นาที แต่ว่าพี่ก้อยทำแค่ 10 นาที แต่ว่าทำวนไป 3-4 รอบให้ครบ 20 หรือ 30 นาทีนะคะ ใครจะทำวนไปแบบนี้ได้เลยค่ะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะคะ
ท่าแรกนะคะพี่ก้อยจะทำ Still Deadlift นะคะท่านี้นะคะก็จะค่อนข้างหนักเลยค่ะถ้าใครไม่มีดัมเบลที่หนักก็ใช้ดัมเบลน้ำหนักปกติได้ค่ะทำช้าๆนะคะโฟกัสท่านี้ก็จะได้ต้นขาด้านหลังนะคะดันสะโพกไปข้างหลังนะคะงอเข่าเล็กน้อยนะคะหรือใครจะทำขาตรงก็ได้แนะนำว่าถ้าทำขาตรงนะคะไม่ได้งอเข่าเล็กน้อยเนี่ยก็จะโดนขาหลังมากๆเลยค่ะดูนะคะขึ้นชาย <laughs> ต้องการอยู่ในเฟรมด้วย <laughs> พี่ก้อยนะคะก็จะทำนะคะ 20 ครั้งแล้วก็จะเปลี่ยนนะคะทำต่อเนื่องกันไปนะคะเป็น circuit นะคะเราจะเพิ่ม heart rate นิดนึงนะคะด้วย Kettlebell swing ค่ะทำไปเลยค่ะ 20-30 นะคะเพราะว่าเป็น circuit เนี่ยก็เหมือนกับการที่เรา cardio โดยการวิ่งโดยการจ็อกกิ้งนะคะกิจกรรมที่ทำต่อเนื่องนะคะเป็น circuit หรือว่าจะเป็น เขาเรียกว่าถ้าเราทำต่อเนื่องแบบนี้มันก็เป็นการ cardio ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้พักเลยนะคะบางครั้งนะคะพี่ก้อยก็เลือกที่จะออกกำลังกายแบบนี้นะคะถ้าตื่นมาแล้วแดดร้อนนะคะออกไปวิ่งไม่ไหวนะคะก็จะเป็นเวทเทรนนิ่งบวกกับ cardio แบบนี้ก็จะเป็น circuit นะคะท่านี้นะคะก็จะเป็นการ เล่น หลังนะคะก็จะเป็น Kettlebell Single Arm Row นะคะอันนี้นะคะก็จะได้หลังนะคะ ถ้าใครมี kettlebell ที่ไม่หนักก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะลูกนี้ของพี่ก้อย 6 กิโลนะคะถ้าอุปกรณ์ในการออกกำลังกายต่างๆในคลิปนะคะเพื่อนๆอยากรู้นะคะเดี๋ยวพี่ก้อยจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะคะไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ ก็จะพักนิดนึงนะคะเหนื่อย มีแมวมาจอยด้วย ขึ้นช่ายขอมีส่วนร่วมฮะ ต่อไปนะคะพี่ก้อยก็จะทำอีกข้างนึงนะคะก็จะเป็น 20 ครั้งเหมือนกันนะคะพักให้หายเหนื่อยสักนิดนึงค่ะทั้งหมดในคลิปนี้นะคะประมาณ 10 นาทีนะคะเราก็ทำวนไปเลยค่ะ3รอบก็ 30 นาทีโอ้โห เหนื่อยเลยค่ะจะบอกให้พี่ก้อยทำในคลิปเนี้ยก็แต่ละท่า 20 ครั้งใช่ไหมคะก็เพื่อนๆก็อาจจะทำไปนะคะแต่ละท่า 3-4 รอบแบบนี้นะคะทำวนไปเลยค่ะมันก็จะครบ 30 นาทีนะคะโอ้ยเหนื่อยนะคะเนี่ย ต่อไปนะคะ พี่ก้อยก็จะทำ Side Lateral Raise นะคะท่านี้นะคะก็จะได้หัวไหล่ด้านข้างนะคะ ก็คืออันนี้พี่ก้อยมีดัมเบลข้างละ 5 กิโลนะคะหลายคนอาจจะต้องใช้เบากว่านี้นะคะ แล้วก็ ก้อยจะแปะลิงก์การสั่งซื้อนะคะอุปกรณ์ในการออกกำลังกายที่บ้านนะคะไว้ใต้คลิปนะคะสนใจก็ไปคลิกดูข้อมูลกันก่อนได้นะคะ ต่อไปนะคะพี่ก้อยจะเป็น Kettlebell Squat นะคะ to shoulder press นะคะท่านี้นะคะก็จะเพิ่ม heart rate นิดนึงนะคะแล้วก็จะได้ทั้งก้นแล้วก็จะได้ทั้งหัวไหล่ด้วยนะคะไปพร้อมๆกันในหนึ่งท่าออกกำลังกายเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ก้อยก็จะเพิ่ม heart rate โดย High knee นะคะเหมือนเราวิ่งจ็อกกิ้งนะคะเป็นการเพิ่ม การเต้นของหัวใจให้หนักมากขึ้นนะคะเหนื่อยเลยค่ะนี่ออกกำลังกายที่บ้านก็โอ้โหเหนื่อยแล้วเหมือนแบบเหงื่อเป็นน้ำเลยนะคะ ท่าต่อไปนะคะก็จะเป็น squat to single arm shoulder press นะคะถ้าจะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้แต่จะต่างกันตรงที่นะคะพี่ก้อยจะใช้แค่มือเดียวนะคะแล้วก็ม้วน kettlebell นะคะแล้วก็ดันขึ้นไปค่ะเป็น shoulder press นะคะท่านี้จะยากนิดนึงแนะนำว่าให้ใช้ kettlebell ที่มีน้ำหนักน้อยนะคะอาจจะประมาณ 4-5 กิโลนะคะสำหรับ คนที่เริ่มต้นนะคะถ้าใช้ kettlebell ที่หนักมากจะ บาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็จะเพิ่ม heart rate นิดนึงนะคะ โดย High knee นะคะ โอเค ก็ทำไปเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่า ถ้าออกกำลังกายเนี้ย รู้สึกว่า heart rate เบาลง เราก็เพิ่ม heart rate ให้สูงขึ้นโดยการทำ High knee แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือ burpee ก็ได้นะคะ จะทำให้ heart rate เพิ่มขึ้นก็จะเป็น High Intensity Interval Training นะคะ มาแล้วมาแล้วขึ้นช่ายขอมีส่วนร่วมและให้กำลังใจแม่ก้อยในการออกกำลังกายอีกแล้ว ต่อไปนะคะก็พี่ก้อยก็จะทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันค่ะ ให้สังเกตนะคะ ลักษณะพี่ก้อยจะม้วน kettlebell นะคะ ม้วนที่หัวไหล่นะคะ เห็นไหม แล้วก็ดันขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเราควรใช้ kettlebell ที่น้ำหนักไม่หนักนะคะ ในการฝึกหัวไหล่ ไม่งั้นจะบาดเจ็บได้ง่ายนะคะ เพิ่ม heart rate เลยค่ะ เป็น High knee ค่ะ โอ้ทำให้แบบว่า burn ยิ่งขึ้นนะคะ อัตราการเต้นหัวใจมากขึ้นค่ะ ทำไปเลยค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ เราก็ลดไขมันได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องออกไปวิ่งตากแดดก็ได้ค่ะ บางคนอาจจะไม่สะดวกนะคะ ตื่นออกมาเนี่ย ตื่นแล้วมาโอ้โหแดดร้อนแล้วไม่ไหวแล้ว เราก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เพียงแต่มีอุปกรณ์ที่บ้านนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็นดัมเบล single leg lift นะคะ ท่านี้นะคะก็จะได้ต้นขาด้านหลังนะคะ พร้อมกับ ในจังหวะที่เรานะคะ ดันดัมเบลออกไปจากตัวนะคะ ก็จะได้แขนด้วยค่ะ ก็จะทำให้แขนแข็งแรงขึ้น แล้วก็หัวไหล่นะคะ ท่านี้นะคะก็ทำทีละข้างเลยค่ะ ข้างละ 20 ครั้งทำเหมือนกันนะคะ ดูเหมือนง่ายแต่โดนขาหลังมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกการทรงตัวด้วยนะคะ แล้วก็ฝึก สมองด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทำท่าออกกำลังกาย 2 exercise ใน 1 เซตเนี่ย เราจะใช้สมาธิมากๆเลยค่ะ ต่อไปพี่ก้อยก็จะเพิ่ม heart rate โดย Kettlebell swing นะคะ สังเกตไหมคะ พี่ก้อยจะออกกำลังกายแบบช้าสลับเร็ว อย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นดัมเบล single leg lift นะคะ ก็จะเป็น ไม่ได้เร่งมากนะคะ แต่ว่านี่เราก็จะมาเพิ่มอัตราการเร่งการทำงานของหัวใจโดยการ ทำ Kettlebell swing burpee หรือจะกระโดด หรือจะอะไรก็ได้ High knee ก็ได้ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ พี่ก้อยจะทำ Good morning and dumbbell swing นะคะ คือทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่าที่ดันสะโพกไปข้างหลังเนี่ย ก็จะได้ต้นขาด้านหลังนะคะ เขาเรียกว่าท่า Good morning นะคะ แล้วก็พอเราช่วงจังหวะยืนเนี่ย แล้วก็สวิงดัมเบลไปข้างหน้าเนี่ย ก็จะได้แขนด้านหน้านะคะ ก็จะได้หัวไหล่นะคะ ก็จะเป็นท่า front raise นะคะ
โอ้ย
ต่อไปนะคะ พี่ก้อยก็จะทำดัมเบล push up แล้วก็ลุกขึ้นมาสวิงแบบนี้นะคะ เป็น burpee นะคะ แล้วก็สวิงนะคะ ท่านี้ในจังหวะที่เรา push up เนี่ย ก็จะได้อกนะคะ ตรงนี้ได้อกนะคะ แล้วกระโดดขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้ไหล่ด้านหน้านะคะ โอ้โห และพร้อมกับ ได้ heart rate ด้วย เพิ่ม heart rate ด้วย เป็น High Intensity Interval Training ด้วยนะคะ ได้หลายอย่างในท่าออกกำลังกายเลยค่ะ ออกกำลังกายนะคะ แบบนี้คุ้มมากเลยค่ะ พี่ก้อยชอบนะคะ เพราะว่าได้ทั้งเวทเทรนนิ่งได้ทั้ง cardio นะคะ รู้สึกสบายตัวมากๆเลยค่ะ หลังจากออกเสร็จนะคะ พี่ก้อยจะออกนะคะ อย่างต่ำนะสำหรับพี่นะคะ พี่จะออกอย่างต่ำเนี่ย 35 นาที บางครั้งก็จะยาวไปถึง 40-45 นาทีเลยค่ะ แต่ก็จะพักบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบว่า โอ้โห ทำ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 แล้วไม่หายใจเลย อันนั้นเนี่ย อาจจะหายใจไม่ทันได้นะคะ โอเค นี่ก็ออกเสร็จแล้วนะคะ เหงื่อชุ่มเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ พี่ก้อยไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ